ครับผม สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับ channel แมงแปะRiders นะครับผม อ่าวันนี้ <coughs> ถึงคิวรถใหญ่แล้ว อ่าวันนี้ต้องพารถใหญ่ตัวเจ้ารีโวกันนี้ไปเข้าศูนย์นะ คือ <coughs> เขาโทรมาว่า รถผมอะระยะรถมันอายุสี่ปีกว่าใช่ไหม เอ้ยจะสี่ปีไม่ใช่สี่ปีกว่ากำลังเข้าสี่ปี แต่รถผมอะมันเพิ่งขี่ได้สี่หมื่นหกพันโลเองนะ แต่ว่าโดยระยะเวลาใช้คำว่าเวลานะไม่ใช่ระยะทางนะ เขาตัวบอกว่าต้องเอารถเข้าไปเช็คศูนย์ เช็คระยะเจ็ดหมื่นโล ซึ่งพอดีผมใช้รถน้อยอะนะ แต่ว่าโดยโดยระยะประกันอะมันวิ่งไปเรื่อยของมันตามเขาคำนวณว่าณปีนี้ปีนี้ระยะประมาณนี้ต้องเข้าคำนวณเข้าเช็คระยะ ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง วันนี้วันก่อนก็โทรมาว่ารถผมมันได้ได้สิทธิ์ คือปกติมันต้องเข้า เวลาเข้าศูนย์เช็คของรีโวหรือของโตโยต้าเนี่ยมัน มันจะเช็คฟรีในระยะ มันก็แอบไปเช็ครถทั่วไปแหละแต่ว่า ปกติผมมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตาม ตามระยะทางหมื่นโล หมื่นโลเปลี่ยนครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้เช็คตามระยะของของคู่มือเขานะ ทั้งที่มันเช็คฟรีนั่นแหละแต่ว่าพวกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองอะไรพวกนี้ผมจะเช็คตามตามระยะทาง แต่ก็เอารถเอารถเข้าก็วันนี้ก็ก็ต้องนัดเขาแล้วแหละเอารถเข้าไปเพื่อเช็คให้มันอยู่ในประกัน เพื่อให้รถมันอยู่ในระบบเข้าไปในระบบเพราะประกันมันแสนห้าหมื่นโลใช่ไหม ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ศูนย์แถวบ้านนี่แหละศูนย์ท้ายซอยแถวบ้านเลยใกล้ๆบ้าน โอเคไปกันเลย เดี๋ยวเพลงเข้า เดี๋ยวเพลงเข้าติดลิขสิทธิ์อีก วันก่อนก็เพิ่งพาเข้าไปทำสี พอดีขี้นก ขี้นกมัน ขี้ใส่กับหน้าฝากระโปรงหน้านี่แหละ แล้วก็เคลมประกันมันต้องมีค่าเซฟนะ <laughs> จ่ายค่าเซฟไปพันหนึ่งขี้นกมันด่างเลยอะเราไม่ได้ล้างแล้วมัน มันทำให้สีมันด่างไปเลย ก็เพิ่งได้รถมานี่แหละ ยังไม่ได้ไปไหนเลยก็ ต้องเข้าศูนย์อีกแล้ว ก็ต้องเข้าอ่ะเพราะว่ามันอยู่ในประกันไม่งั้นประกันมันจะขาด ถึงแล้ว <coughs> ตรงเส้นศรีนครินทร์อ่ะ อ่าแต่เราเข้ามาทาง นี้ ศูนย์มาตรฐานซ่อมถังซ่อมตัวถังและสี ของโตโยต้านะ เดี๋ยวขอใส่แมสก่อนทุกคน มาถึงก็เขาก็จะถามว่ามาทำอะไรอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ ก็คือใบรับ รถ
ครับติดต่อเกี่ยวอะไรฮะ
อ่ามาเช็คระยะ
เช็คระยะ
ก็นี่แหละ ครับ ก็จะได้เป็นใบ ใบรับรถหรือว่าใบ ใบผ่าน ได้ใบผ่านมาแล้วเนาะ โอเค เข้ามาแล้วก็วนขวา เข้ามาแล้ววนขวา วนขวา รถเยอะมากดูดิรถเยอะมาก รถเยอะมาก จึง เดี๋ยวทิ้งตรงนี้เผื่อเขาไม่ถ่ายไม่ถ่ายนะทุกคนนะเผื่อเขาไม่ถ่าย โอเค <coughs> มันก็จะมีจุดรับรถอยู่ตรงนี้ อันนี้กรณีถ้าเข้ามาทางศรีนครินทร์นะ อันนี้คือเข้ามาทางศรีนครินทร์ เลี้ยวเข้ามาแล้วก็ นี่เลยเรานัดไว้แล้ว เรานัดไว้แล้วก็เข้ามาจอดตรงนี้ได้เลย มันจะมีคิวนัดไว้แล้ว อ้าวเฮีย อึ๊บ โอเคนัดไว้แล้ว เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึงนะ แกก็ไว้ในรถเลยไม่ต้องเดี๋ยวเขานี่เอง ใบผ่านก็ไว้ในรถเลย
สวัสดีค่ะ
เออ
ลูกค้านัดหมายไปแล้วนะคะ
นัดหมายแล้วครับผม
ค่ะ วันนี้ลูกค้ามีรายการอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแค่เช็คระยะตามสิทธิ์ทั่วไป
โอเคเช็คระยะปกติเลยนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวลูกค้าเชิญรอข้างบนเลยค่ะเดี๋ยว
ได้ กุญแจอยู่รถ
ขอใบด้วยค่ะลูกค้าใบบัตรผ่าน
อ๋อโอเค โอเค
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
เชิญรอข้างบนเลยค่ะ
ครับผม เช็คตามสิทธิ์เฉยๆนะไม่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรโอเค
โอเคได้ค่ะ ตามรายการที่แจ้งไว้เลยเนาะ
ครับผม <coughs> ก็ เนี่ย ถ้ามาถึงแล้วก็ก็จะมีพื้นที่รับรถอยู่แล้ว แล้วก็แค่นั่งรอเอกสาร ก็น่าจะประมาณ สองสาม ชั่วโมงแหละ สองชั่วโมงได้ ก็ไปหากาแฟกิน เขามีกาแฟเลี้ยง เขามีกาแฟเลี้ยงด้วย นี่มุมกาแฟ นี่ถ้วยกาแฟ
กาแฟไหมคะ
ครับ มุมกาแฟ
นี่เป็นกาแฟสดเลยค่ะ
จ้าโอ้ยมีกาแฟสดเพิ่งมาใช่ไหม
ค่ะ
ต้องกดตรงไหนพี่
อ่าที่เรื่อง เป็นเอสเปรสโซ่
อ่าโอเค
เพิ่มเม็ดไหมคะ
ไม่ต้อง โอเคได้กาแฟสดเพิ่งมามั้งกาแฟสด โอเค ขอแซนด์วิชไข่สักชิ้นนึง โอเคก็ได้กาแฟเรียบร้อยนี่ กาแฟฟรีนะ กาแฟฟรี อือฮึ นั่งรอ ไม่ได้ เขาเดินเอกสาร เขากลับได้เลยเรามารับ ยังไงเสร็จแล้วโทรโทรแจ้งเนาะ
ได้ค่ะ
น่าจะประมาณเท่าไหร่สองชั่วโมงสามชั่วโมง
เบอร์ในระบบจะเป็นศูนย์แปดสามศูนย์สองศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ
แปดสาม น่าจะสองสามชั่วโมงใช่ไหม
ได้ค่ะโดยประมาณเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่โทรหาอีกทีหนึ่ง
โอเค ไปบ้านอยู่ในซอยนี้ โอเคก็กลับก่อนได้น้ำแดงมาแก้วหนึ่งเดี๋ยวมารับ เราเข้าตัวแจ้ง ก็ มันเช็คอยู่ประมาณสักสองสามชั่วโมงแหละ ก็เลยไปนอนรอที่บ้านดีกว่า เพราะมันศูนย์ใกล้บ้านอยู่แล้ว อันนี้คลองอะไรนะ คลองบางนา เออเดินกลับนะตอนนี้เดินกลับ เดินไปรอรถ เข้าบ้าน โอเคเจอกันตอนรับรถ ก็ได้เวลามารับรถนะ โตโยต้าบอดี้เซอร์วิส นะ อยู่ตรงเนี่ยศรีนครินทร์ ก็ได้เวลามารับรถแล้ว อืมรถอยู่ไหนวะ รถอยู่ไหนวะ ล้างไม่เสร็จ โอเค ก็ถึงแล้ว รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ดูว่าเช็คระยะ เจ็ดหมื่น โลเนี่ย มันจะเขาเช็คอะไรไปบ้างนะ
นะคะดิฟหน้าดัมหลังก็ยังใช้ได้นะคะตัวนี้ระยะเปลี่ยนที่สามมิลตัวนี้ระยะเปลี่ยนที่หนึ่งมิลนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรค่ะใช้สิทธิ์ตามรอบนะคะ
กราฟที่ตามรอบ
ค่ะเซ็นหนึ่งที่นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
เป็นตรงนี้ โอ้ ปากกาใหม่เลย
เดี๋ยวรอรับเอกสารสักครู่นะคะ
ครับผม ก็ <coughs> ก็บอกว่า แบตยังแบตเพิ่งเปลี่ยนไปอยู่แล้วแบตเพิ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนเองไม่ได้เปลี่ยนศูนย์แล้วก็ ดอกยางเหลือห้ามิลแล้วก็ผ้าเบรกก็เหลืออยู่ ก็ เช็คตามสิทธิ์เฉยๆ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็ ฟรีนะเช็คตามสิทธิ์มันจะฟรี ก็ <coughs> สำหรับการเช็คระยะ เจ็ดหมื่น โลก็แค่นี้นะครับ ก็เช็ค โดยรวมให้ของของของรถนั่นแหละ เพื่อให้มันต่อหรือไปไปอยู่ในช่วงระยะประกันได้ โอเคเดี๋ยวไปรับรถกัน ไม่รับรถ รถมาแล้วนี่ไงล้างอย่างดีเดี๋ยวฝนตก ฝนตก ผมให้เขาล้างให้เรียบร้อย ล้างพ่นโควิดเรียบร้อย แต่ว่าฝนตกก็ดี เจอฝนอีกแล้ว เจอฝนอีกแล้วแน่ๆโอเคไม่เป็นไร ก็ยังไงก็ต้อง อ่า ขี่หรือต้องขับมัน โอเคสำหรับการเช็คระยะ เจ็ดหมื่น โลตามสิทธิ์ ก็เรียบร้อย กลับกัน นี่ แต่ว่ารถผมจริงๆมันแค่ ไม่มันเพิ่งขับไปแค่ สี่หมื่นหกพัน โลนะ ก็ เดี๋ยวเราต้องมาเช็คตามสิทธิ์เขา อือฮึ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะว่ามีอะไรมั่ง รายละเอียดซ่อมและอะไหล่เช็คระยะ เจ็ดหมื่น โลทุกๆหกเดือนอ๋อทุกหกเดือนเช็คครั้งหนึ่ง อ่าค่าใช้จ่ายแปดร้อยหกสิบสี่บาทแต่เราฟรีนะมันก็จะตรวจอะไรมั่งอ่ะ ตรวจเครื่องยนต์ตรวจระบบเบรกตรวจระบบส่งกำลังตรวจระบบช่วงล่าง ตรวจไฟส่องสว่างตรวจระบบเครื่องปรับอากาศยังไม่เปลี่ยนน้ำมัน เครื่องไส้กรอง เช็คสิทธิ์ตามรอบโอเคภาพเบรกหน้าเหลือแปดมิลหน้าเบรกเหลือแปดมิลหลังเหลือห้ามิล อ่ายังใช้ได้อยู่ก็บอกแล้วก็ ผมไม่พ่นน้ำยาทำความสะอาดภายในห้องโดยสาร บริการพ่นฆ่าเชื้อในห้องโดยสารฟรีนะอันนี้เป็นสิทธิ์ของโตโยต้าเขา แล้วก็ให้ความ โอเค ก็หลักๆโดยรวมแค่นี้ ค่าจ่ายมันแปดร้อยกว่าบาทแต่ว่าเราอยู่ในอยู่ในสิทธิ์ซ่อมเช็คระยะฟรีอยู่ อ่าแปดร้อยหกสิบห้าบาท ก็ขอบคุณโตโยต้าที่อ่าเป็นห่วงลูกค้าแล้วก็นัดหมายโทรมานัดอยู่เรื่อยๆนั่นแหละตามระยะเขา ก็โอเคกลับกัน เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ทั้งวันเลย โอเคเรียบร้อย ออกก็เรียกว่าจะออกสีลินเออก็ออกสีลินได้เนี่ยว่ะ เดี๋ยวแป๊บนะ อ๋อลืม ลืมลืมโทษที โอเค ก็พอดีออกสีลินนะออกสีนครินทร์ตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมก็ สำหรับการเช็คระยะ เจ็ดหมื่น โลของ Revo ก็ฟรีตามสิทธิ์ของอ่าอยู่ในระยะประกันนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ